ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูสุมิตาในรายวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การสร้างสรรค์งานศิลปะไทยและวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เนื้อหาในบทเรียนนี้แล้วนะคะ ผลสำเร็จจากตัวชี้วัดมีดังนี้ค่ะ เปรียบเทียบความแตกต่างของจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมไทยและสากลค่ะ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ เนื้อหาเรื่องราวที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้นะคะ เป็นเรื่องของศิลปะไทยค่ะ ประกอบไปด้วย จิตรกรรมไทย ประติมากรรมไทย สถาปัตยกรรมไทยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นครูทรายขอถามนักเรียนก่อนเลยนะคะว่า นักเรียนเคยพบเห็นศิลปะไทยจากสถานที่ใดบ้างคะ ค่ะ ให้เวลา 3 วินาทีค่ะ เดี๋ยวจับเวลาเลยค่ะ 3 2 1 หมดเวลาแล้วค่ะนะคะ เคยเห็นที่ไหนบ้างคะ งานปั้นที่วัดโพ งานจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมคะ หรือบ้านทรงไทย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะ ศิลปะไทยคือผลงานการสร้างสรรค์ของไทยในด้านจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม งานประณีตศิลป์ เครื่องใช้ไม้สอยและงานหัตถกรรม ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ มีรูปแบบและผลงานที่แสดงลักษณะเฉพาะแบบไทยค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติ ความเชื่อ ความศรัทธา อุดมคติ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี และอุปนิสัยใจคอของคนไทยค่ะ ดังรูปภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยค่ะ ทั้งสองภาพค่ะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพวาดฝาผนังค่ะในโบสถ์ค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นงานประติมากรรมไทยค่ะ เป็นงานประติมากรรมไทยประเภทงานหล่อค่ะ เป็นงานหล่อพระพุทธรูปค่ะ ที่แสดงเอกลักษณ์ถึงความเป็นไทยค่ะ ค่ะครูทรายมีรูปภาพมาให้นักเรียนสังเกตนะคะ และลองตอบคำถามดูนะคะ จากภาพเป็นงานศิลปะไทยประเภทใดคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบเลยค่ะ ค่ะ ศิลปะไทยนั้นประกอบไปด้วย 1. งานจิตรกรรมไทย 2. ประติมากรรมไทย 3. งานสถาปัตยกรรมไทยค่ะ แล้วเมื่อสักครู่ที่นักเรียนลองสังเกตนักเรียนคิดว่าเป็นงานแบบไหนคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นงานสถาปัตยกรรมไทยค่ะ ค่ะ แบบที่1นะคะ งานจิตรกรรมไทย งานจิตรกรรมไทยเป็นงานทัศนศิลป์ที่แสดงออกด้วยการเขียน การวาดภาพ การระบายสี หรือการทำด้วยกรรมวิธีอื่นๆ ให้เกิดภาพบนพื้นผิว หรือวัสดุตามรูปแบบของไทยค่ะ นักเรียนลองดูรูปภาพตัวอย่างได้เลยนะคะ ภาพตัวอย่างภาพนี้เป็นลวดลายศิลปะบนเรือกอและค่ะ เป็นงานจิตรกรรมไทยท้องถิ่นทางภาคใต้ค่ะ ค่ะ งานจิตรกรรมไทยจะเกี่ยวกับวรรณคดีและพุทธประวัติ สร้างสรรค์ในสมุดไทย ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ ฉากไม้ ประตู หน้าต่าง ฝาผนังอุโบสถ วิหาร ซึ่งเรียกว่าจิตรกรรมฝาผนังค่ะ นักเรียนลองดูรูปภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยค่ะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพระแก้วค่ะ ศิลปินหรือช่างเขียนนะคะ ได้ถ่ายทอดแสดงเอกลักษณ์ถึงความเป็นไทยค่ะ ถ่ายทอดภาพออกมาเป็นลักษณะ2มิติค่ะ การจัดภาพในงานจิตรกรรมไทยนะคะ จะเป็นการจัดภาพ ถ้าเป็นระยะใกล้จะอยู่ตอนล่างด้านล่างค่ะ แต่ถ้าเป็นระยะไกลจะอยู่ตอนบนค่ะ การใช้สีนะคะ การใช้สีในงานจิตรกรรมไทยเนี่ยจะมีการใช้สีที่มีความหลากหลายค่ะ แต่จะมีสีใดสีหนึ่งหรือเพียงสีเดียวนะคะ ที่ดูโดดเด่นสะดุดตามากกว่าสีอื่นๆค่ะ รูปแบบการใช้สีนี้นะคะ เราเรียกว่าสีเอกรงค์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นงานประติมากรรมไทย งานประติมากรรมไทยนะคะ คืองานทัศนศิลป์ที่แสดงด้วยรูปทรงที่มีความงดงาม ซึ่งเกิดจากการปั้น การหล่อ การแกะสลัก การฉลุลาย ลักษณะงานนะคะจะเป็นในลักษณะ3มิติค่ะ มีทั้งความกว้าง ความยาว และความหนาค่ะ นักเรียนลองสังเกตรูปภาพดังต่อไปนี้นะคะ ภาพนี้เป็นผลงานประติมากรรมไทยค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า ภาพนี้เนี่ยช่างเขียนนะคะ หรือศิลปินเนี่ยใช้เทคนิคอะไรในการสร้างสรรค์งานนี้คะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้เทคนิคการหล่อค่ะ เป็นการหล่อพระพุทธรูปค่ะ ค่ะ งานประติมากรรมส่วนใหญ่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการปั้นและการหล่อพระพุทธรูปค่ะ และมีงานประติมากรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อการตกแต่งในงานสถาปัตยกรรม เช่น ลวดลายประดับตามโบสถ์วิหารเป็นต้นค่ะ ค่ะ นักเรียนลองดูรูปภาพตัวอย่างนี้นะคะ รูปภาพตัวอย่างนี้นะคะ เป็นเทคนิคการหล่อพระพุทธรูปค่ะ ที่แสดงเอกลักษณ์ถึงความเป็นไทยค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงานสถาปัตยกรรมไทยนะคะ งานสถาปัตยกรรมไทยคืองานทัศนศิลป์ที่เกิดจากการออกแบบก่อสร้างอาคารสถานที่ค่ะ เป็นลักษณะงาน3มิติค่ะ เช่นเดียวกันกับงานประติมากรรมค่ะ แต่มีจุดประสงค์ในการสร้างเพื่อการใช้สอยเป็นหลักค่ะ เช่น โบสถ์ วิหาร เจดีย์ พระราชวัง บ้านทรงไทย หรือบ้านเรือนไทยเป็นต้นค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ บ้านทรงไทยหรือบ้านเรือนไทยในรูปภาพตัวอย่างนี้นะคะ นิยมปลูกสร้างกันนะคะที่ภาคกลางค่ะ ค่ะ ด้วยลักษณะเด่นของบ้านทรงไทยหรือเรือนไทยนี้นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขานิยมปลูกสร้างเรือนไทยเนี่ยนะคะอยู่ติดริมแม่น้ำค่ะ ลักษณะเด่นของบ้านทรงไทยนะคะ จะมีใต้ถุนเนี่ยนะคะ ยกพื้นสูงค่ะ เพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากค่ะ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยนะคะ ในพื้นที่ด้านล่างได้ค่ะ อาจจะไว้เป็นการพักผ่อนนะคะ หรือเลี้ยงสัตว์หรือเก็บข้าวของก็ได้ค่ะ ในส่วนของการออกแบบหลังคานะคะ การออกแบบหลังคาเนี่ย ช่างโบราณเนี่ยเขาก็จะนิยมออกแบบหลังคาเนี่ยบ้านทรงไทยให้มีความลาดชันค่ะ เพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วในเวลาฝนตกค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ เวลาออกแบบนะคะ จะทำให้บ้านทรงไทยเนี่ยดูสวยงามนะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยดูไม่เทอะทะจนเกินไปค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงในช่วงคำถามพัฒนาการคิดค่ะ คำถามแรกเลยค่ะ ศิลปะไทยได้รับอิทธิพลจากสิ่งใดมากที่สุดคะ เพราะเหตุใดค่ะ ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ศิลปะไทยนะคะ ได้รับอิทธิพลจากศาสนามากที่สุดค่ะ เพราะวิถีชีวิตของคนไทยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนามากเลยค่ะ ค่ะ คำถามต่อไปค่ะ นักเรียนจะชมศิลปะไทยได้จากที่ใดได้บ้างคะ ข้อนี้ครูทรายให้เวลาสัก 3 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลยค่ะ 3 2 1 หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เราสามารถชมนะคะ ศิลปะไทยได้จากวัดและสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้สังเกตและเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะไทยกันเลยค่ะ ศิลปะไทยนะคะ ประกอบไปด้วย งานจิตรกรรมไทยค่ะ ได้แก่ลายไทยจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นงานประติมากรรมไทยค่ะ ได้แก่การหล่อพระพุทธรูปค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เป็นงานสถาปัตยกรรมไทยค่ะ ได้แก่อาคารสถานที่ต่างๆ เช่น วัด บ้านเรือนไทยค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงในช่วงภาระงานกันแล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันพิจารณาภาพแล้วร่วมกันวิเคราะห์และระบุว่าภาพใดเป็นผลงานศิลปะไทยประเภทใดค่ะ ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ภาพที่1ค่ะ ค่ะ ภาพที่1เป็นภาพวัดใช่ไหมคะ เป็นภาพพระอุโบสถค่ะ ภาพที่2เป็นภาพเขียน ภาพที่3เป็นพระพุทธรูปค่ะ ค่ะ ต่อเลยนะคะ ภาพที่4ค่ะ เป็นภาพเรือใช่ไหมคะ ภาพที่5เป็นภาพพระพุทธรูปค่ะ ภาพที่6เป็นภาพเรือนไทยค่ะ ค่ะ นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ ว่าแต่ละภาพเนี่ยนะคะ เป็นงานศิลปะไทยประเภทใดคะ ค่ะหลังจากที่เราได้สังเกตเรียนรู้และวิเคราะห์กันไปแล้วนะคะ เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันเลยค่ะ ผลงานศิลปะไทยในแต่ละด้านจะมีรูปแบบที่แสดงลักษณะเฉพาะในแบบของไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติ ความเชื่อ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปะไทยไปแล้วนะคะครูทรายจะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของตนเองเนี่ยหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ โดยขณะเดียวกันเนี่ยครูทรายและเพื่อนๆเนี่ยจะร่วมประเมินผลงานของนักเรียนที่นำเสนอนะคะ ดูซิว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะไทยได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ และในขณะเดียวกันครูทรายก็จะพร้อมให้คำแนะนำนักเรียนค่ะ เพื่อนักเรียนเนี่ยจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาผลงานของตนเองต่อไปค่ะ ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับศิลปะไทยกันไปแล้วนะคะครูทรายหวังว่านักเรียนคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในวิชาทัศนศิลป์ต่อไปค่ะ หรืออาจจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะ อาจจะจัดทำเป็นเพจลงใน Facebook ค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะไทยค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้นะคะ ให้ผู้อื่นต่อไปได้ค่ะ พบกับครูสุมิตาได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ